ซื้อลำโพง
แต่ได้ไฟฉาย ได้ไฟฉุกเฉิน
กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า แถมยังเป็นลำโพงของแท้จาก Jeep กับลำโพงช่วยชีวิตตัวล่าสุดจาก Jeep รุ่น เอส ซี ศูนย์ศูนย์สอง ที่แบตในตัวมีมาให้ถึง สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์ใช้ฟังเพลงอย่างเดียวแบบนี้ได้ยาวๆถึง
เอ้า
สิบ ชั่วโมง
อยากให้มันเป็นเขาเลยคนที่เธอนั้นเคย
ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกและตรงกลางลำโพงอะครับจะเป็นดีไซน์ซิลิโคนสามารถจับได้ถนัดมือไม่มีปลายด้านหนึ่งเป็นลำโพงส่วนอีกด้านเป็นไฟฉายเออคิดได้เนาะ
ร่วง กดตรงนี้หนึ่งครั้งเพื่อเปิดไฟฉายอีกหนึ่งครั้งหรี่ไฟลงหนึ่ง step กดอีกหนึ่งครั้งกลายเป็นไฟฉุกเฉินโอ้โหคิดได้ยังไง
ตุ่มๆตรงนี้นอกจากมีไว้กันลำโพงไม่ให้ไหลเวลาใช้งานสามารถหมุนออกได้แบบนี้ไปติดกับขาตั้ง
เรา แล้วเอา เปลี่ยนลำโพงตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินเอาไว้ตั้งขอความช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆ
นอกจากต่อบลูทูธเปิดฝาซิลิโคนตรงนี้ตรงนี้จะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ใช้เสียบใช้งานได้ปุ่มเปิดปิดลำโพงปุ่ม
มี
Type C ไว้ชาร์จเข้าช่องเสียบ
มี
Micro เอส ดี card แบบนี้จะเสียบ
หรือ
ยู เอส บี Type A แบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆและที่เจ๋งคือช่อง ยู เอส บี Type A ตรงนี้ครับเพื่อนๆเราสามารถเสียบชาร์จมือถือไว้ใช้เป็น
เพื่อน เข้า
power bank แบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆแต่แบตมันแค่ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์ออ่ะเพื่อนๆเอาไว้ชาร์จฉุกเฉินตอนจำเป็นก็พอด้านล่างตรงนี้มีปุ่ม M ตรงนี้สามารถหยุดหรือเล่นใช้ปุ่มบวกปุ่มลดตรงนี้เพื่อเพิ่มหรือลดเสียงหรือว่าเปลี่ยนเพลงหรือย้อนกลับก็ได้ปุ่ม
เพลง กด
M ค้างตรงนี้เพื่อเปลี่ยนโหมดระหว่าง Bluetooth Micro เอส ดี card วิทยุหรือว่า ยู เอส บี เอ จุดดำๆเล็กๆตรงนี้มันคือรูไมค์นะครับสามารถใช้รับสายวางสายได้เหมือนกันจากนั้นตัวลำโพงยังกันน้ำระดับ
นอก
ไอ พี เอ็กซ์ ห้า เอาไปแคมป์เปียกน้ำได้สบายเอาจริงๆตั้งแต่รีวิวลำโพงมาไม่เคยมีลำโพงตัวไหนได้ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ครับเอาเป็นว่าใครที่อยากได้ฟังก์ชันที่ผมเล่ามาทั้งหมดจิ้มได้เลยครับผมทิ้งพิกัดเอาไว้ให้
เอาเลย